One, one, two, three.
สวัสดีค่ะทุกคน เมนูเช้านี้ของป้าแม้งนะคะ กับลูกชายค่ะ ปลาส้มทอดนะคะ แล้วก็พริกแห้งทอดค่ะ น่ากินไหมคะ เมื่อวานนี้ป้าแม้งก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเนื่องจากว่าไปหาหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดอุดรธานีตามนัดนะคะ คือป้าแม้งขออธิบายนิดนึงนะคะว่า ป้าแม้งไปหาหมอทุกๆสี่เดือนนะคะ ไปเช็คร่างกายเนื่องจากว่าป้าแม้งเป็นภูมิแพ้นะคะ ก็ถึงกำหนดก็ไปเช็คนะคะ ไม่มีอะไร รุนแรงมากมายนะคะ แค่ไปตามนัดนะคะ แค่นั้นเองค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปหาใครเลยนะคะ ไม่ได้ไปหาไปเยี่ยมน้องๆนะคะ ไม่ว่าบ้านใครเลยนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขึ้นไลฟ์สดก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่วันนี้ขึ้นแน่นอนนะคะ เจอกันที่ไลฟ์สดป้าแมงขอกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ มากินทอดปลาส้มกับป้าแมงนะคะ กับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ